ប្រគួនលឿននួយហើយប្រគួនលឿនណែតពងបងអើយដំត្រាជួនជ្រូងបងភ្លេចកនាងដែលផ្ដាំនេះអមិនបងមិនរួអាយុគីអុយនៅចាំកំភ្លេចទៀងនាងផ្ដាំមកបងណាងប៊ូយូរបឡាបងណាងប៊ូប្រមាណថ្ងៃបងណាងប៊ូប្របានភាសាអូបងអើយស្រីងាណាងនៅចាំបងម្នាក់អេពូយូរបឡាក៏នៅចាំតែទេឡៃបងបើគូព្រៀងយើងណោះសាគុណម៉ែเอาសានក្មៃបិទិនមកយួស្រីអសាគុណម៉ែเอาណយដែលគិតអានជាមបងប្រងអនាងនឹងស្ងប់ខ្នយនេះជួយបនបងប្រងអសាគុណម៉ែเอาចាំបងក៏គិតអាឡ័យ
สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้อง
អូ ស្រីនាង នៅ
ผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้
អូ ស្រី អាកំ សង សា យ
ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ทุกคนทุกท่านเด้อจุงกะสวัสดีแมวบอปนกรบกรบเนี่ยครับผมนะ
អូនេះ បងកំ អាន យើយ
หมดดอลที่เฮ้ย
តា គុំចាស្រី អើ
มาฮอดอีกแล้วนะพี่น้องนะ
យ
<laughs> สำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ทุกท่านชื่นชอบกันนะครับผมนะ สมกราบจำเรียบซูร์แม่เอาบาโปนใครแม่กัมพูเชียพองบาท สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนำเด้อครับผม
យើង
มาอีกแล้วคลิปนี้ พามาโชว์ระบบเสียง
ដល់ចាំដល់ពីស្រ ក្នុង
ของทีมงาน TTP Sound Production นะครับ
អដែលមែននាង តាមរងបានឃើញភ្លេងកត្រឹងអូនអមានកាមានមានអូនេះមែនមានឬយូនបានឃើញភ្លេងកត្រឹងអូនทีมงานกระยงดาวอีสานใต้
สวัสดีครับสวัสดีครับลดเสียงก่อนอาจารย์ มาแนะนำอย่างเป็นทางการครับผม
สวัสดีครับผมอยู่กับทีมงาน TTP Production ครับผม
TTP Production ครับอาจารย์อยู่บ้านอะไร
ครับผม อยู่บ้านไผ่ ตำบลไผ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
อู้มาไกลที่อาจารย์
พ่อนาคเป็นภารโรงโรงเรียนเดียวกันกับพ่อผม
อ๋อ
ครับแกก็เลยติดต่อมาให้เปิดงานบวชลูกชายเขา2
ลูกชาย
คนครับ
อ๋ออุบวชสองเลยบอกอาจารย์
ครับผมนาค2 คน
ว่านาคสองคนเลยเนาะ
ครับเพิ่งโกนหัวเสร็จเมื่อกี้
แล้วเหลือพิธีการอะไรอีกไหม
เรียกขวัญนาคครับ
เรียกขวัญนาคใช่ไหม
ครับผม
แล้วพิธีการทางสงฆ์ล่ะอาจารย์
รอตอน กับเรียกขวัญนาคเรียกขวัญนาคครับผม
อ๋อ มาอาจารย์เล่นเครื่องเสียงมานานยัง
ตั้งแต่อายุ14ครับ
14 ปี
ครับตอนนี้20
โอ้6 ปีแล้วได้อาจารย์เนาะ
ครับผม
นะชุดแรกเป็นชุดตัวไหนครับ จำได้ไหม
ชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เลยใช่ไหม
สองตัวนี้สองตัวนี้สองตัวล่างครับ
อ่ะ นะสองตัวล่าง
ครับผม
โอ้อันนี้ทาร์บบ่
ครับ ครับผม
รุ่นไหนครับอาจารย์
อะตอม3,200ครับ
อุ้ยทาร์บรุ่นนี้ผมเพิ่งอย่าว่าผมเด้อผมเพิ่งเคยเจอจริงๆ
ครับ ครับผม
อันนี้กี่ปีแล้วนะ ตัวนี้ที่ซื้อมา
เล่นมาแรกๆเลย4 ปีกว่า
4 ปีกว่า
ครับผม
อ่ะแล้วตัวนี้
แล้วตัวนี้ตัวที่2ครับ
ตัวที่สองออบิท
ครับผมเอาบิด
อ่ะสองแท่นนี้ขับอะไรอาจารย์
อันนี้ขับเบสครับ
อ่ะตัวนี้ขับเบสออบิทครับ
ครับอันนี้ไว้มอนิเตอร์
อันนี้มอนิเตอร์เนาะครับผมอ่ะมาตัว
ครับผม อันนี้เพิ่งมาซื้อตอน2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
มี2 ตัวครับแต่อีกตัวหนึ่งเอาไปซ่อมอยู่
อ๋อซ่อมอยู่อ่ะตัวนี้ขับอะไรครับ
ครับ ตัวนี้ครับกลางแหลมครับ
กลางแหลมเนาะ
3 ทาง
อาจารย์เล่น3 ทางครับผมอ่ะมา
ครับผม
mix
มิกไอ XA 16ครับ
XA 16ครับผม
คอร์สมาลานี่
ตัว 260T
DPA ครับ
ครับผมอ่ะแล้วตัวบนเป็นไมค์
ไม ครับ
sound bass
ซาเบส
ครับผม
วันนี้ไม่ได้ใช้ไมสายครับ
ไม่ได้ใช้เนาะเอาไมค์สายเอา
ครับผม
ครับก็แค่นี้เอง
ครับสเต็ปก็80 แอมป์
step 80 แอมป์
ครับเจริญสุข
โอ้ ไปที่ตู้ดีกว่าครับอาจารย์ไป
ครับผม
เราอยู่ที่บ้านระไซนะครับตำบลอันนี้บ้านระไซเลยเนาะอาจารย์เนาะ ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์ครับผมงานบวชที่นี่เยอะมากเลยวันนี้ นะครับ อ่ะ ตู้เบสนี่คุ้นๆเนี่ยอาจารย์
ทูเบส แผ่นดินไหว V3 ครับ
V3 ของอาจารย์ปัญญา
ครับผม
ถูกไหม
ครับผม
น้ำเสียงคุ้นๆครับพี่น้องดอกของอะไรครับอาจารย์
Challenger 650 1,200 วัตต์
อาจารย์มีทั้งหมดกี่ใบ
8 ใบครับ
8 ใบ
แต่วันนี้เอาลง6
วันนี้ลง6เนาะ
ครับ
ชุด6 คูณ 8
คูณ8ครับ
6 คูณ 8เนาะ
ครับผม
เสียงกลางตีเองไหมหรือว่าซื้อใครมา
ไม่ซื้อสั่งมาครับ
สั่งมาจากไหนครับ
ตั้งแต่ ผมจำไม่ได้หรอก
นานแล้วบ่
ครับผมตั้งแต่แรกๆเลย
ตั้งแต่แรกๆเลย
ครับผม
จำดอกได้ไหมเสียงกลาง
อันนี้ดอก GST 12500ครับ
ครับผมทั้งหมดไหม
ครับ ทั้งหมดเลยครับแล้วก็แหลม750ครับ
แหลม750
ครับผม
อาจารย์เล่น3 ทางใช้
ครับ
C คอมไหมอาจารย์ ตัว
4 ใบบนใช้ network ครับ
อ๋อสี่ใบบนใช้
ตัวล่างไม่ได้ใช้
network
ครับ
ตัว4 ใบล่างไม่ได้ใช้
ครับผม
โอ้ทำไมจำได้ว่าตัวไหนใช้ไม่ใช้เนาะอาจารย์
ไม่มันดูครับมันมี
อ๋อทำตำหนิไว้บ่
มือจับครับมันมีมือจับ2 ฝั่งกับอันนี้มี
อ๋อ
ที่เสียบ
ไอตัวนั้นปกติมันจะทำเป็นมอนิเตอร์ไอเป็นตัวตั้งได้เนาะ
ตู้ตั้ง ครับผม
อ๋อสังเกตลักษณะเอาครับหูจับสองข้าง
ครับผม
ตัวนี้อาจารย์ดันข้างละ 3ใช่ไหม
ข้างละ 3ครับ
เสียงกลางข้างละ
โหลด2โอห์มนะครับข้างละ 4
โลด2 โอห์มเลยเอาข้างละ4เลยเนาะ
ครับ
กลางแหลมในข้างละ4เลย
ครับ
ประมาณนี้ครับผมนะ แจ๋วครับ เสียดายไม่ได้ลงชุดใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แล้วชุดใหญ่8ใบนี่โอ้8 คูณ 8
ครับผมเอาไอ้ อันนี้มาอันนี้ด้วย
อ๋อ
<laughs> เอามาผิดด้วย
เอามาผิด
ตอนแรกเอามา8ใบนั่นแหละแล้วขนกลับไปคืน
อ๋อไอตัวฐาน
ครับ
เอามาผิดเนาะ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นขอฟังเสียงอีกสักรอบหนึ่งครับอาจารย์
ครับผมครับ
ไปลุย พ่อแม่ภูมิใจนะครับบวชลูกบวชหลานนะครับบวชนาคทั้งสององค์นะครับ ได้บวชลูก2คนเลยครับ
ស្នាបកាគុណរងនាងស្នាអុយហើយស្នាបកាគុណរងបើដេញបកាបងនាងមិនឬលើយលើយបើដេញបកាបងនាងមិនឬលើយលើយស៊ូជឿនងជើងបងអើយមិនឆងណាងដៃស៊ូជឿនងជើងមិនឆងណាងដៃកាបងចាំរៃស្រីនាងមិនចង់បានកាបងចាំរៃស្រីនាងមិនចង់បាន ស្នាអុយហើយស្នាបការន្ទេនាងស្នាអុយហើយស្នាបការន្ទេដេញថាបងបេស្ដាយអុយកំចងដេញថាបងបេស្ដាយអុយកំចងពីដើមដើមមិញស្វាតស្វេរាបរងពីដើមដើមមិញស្វាតស្វេរាបរងស្ដាយអុយកំចងបាត់ណាបងកាន់អើយស្ដាយអុយកំចងបាត់ណាបងកាន់អើយ អង្គអុយទេណោះចូលពីកបងអងបងមិនស្នានាងលើយចូលពីកបងអងមិនស្នានាងលើយអានសងបាត់ត្រៃអបខ្នើយម្នាក់ឯងអានសងបាត់ត្រៃអបខ្នើយម្នាក់ឯងនាងអាគន់មើផ្លូវបងអើយមើទៅបែបផ្សេងនាងគន់មើផ្លូវអាមើទៅបែបផ្សេងនាងណូម្នាក់ឯងទឹកភ្នែកគង់ស្ងួតនាងណូម្នាក់
สุดยอดครับอาจารย์
ครับผม
ถ้าเขาต้องการติดต่อเครื่องเสียงของอาจารย์ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ 0898451235 ครับ
มี Facebook ไหมอาจารย์
มีครับ
Facebook ชื่อ
Facebook ชื่อหม่อมเย็นขอรับ
หม่อมเหยินขอรับ
ครับผม
ภาษาไทยใช่ไหม
ครับผม
อ่ะตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่พิธีการแล้วเนาะ
ใช่ผม
เดี๋ยวเจ้าก็
เอาฟังเสียงใหม่แป๊บหนึ่งครับ
บานเจริญพุทธมนต์สมโภชนาค แล้วก็พ่อนาคเนาะเข้ามาที่ประรำพิธี แม่บางปอนญาติโยมนะเรือเนี่ยก็สมเจง เข้ามาที่ประรำพิธี ยำแดงมือบานชันโลกไวเมียนสะเบียสะโอยเนอะ ตดละเบียดะโอยผังก็สด จบติ บานชันโลสังก็กบายเมียนจะ
มาหาเนี่ยก็ใหญ่บัสนอมพอง
เบียแล้วก็ขยับขยาย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากทีมงาน
TTP Production ครับผม
TTP Production
ครับ
พ่อนาคมา
จากบ้าน
ครับ
อะไรนะ
ตำบลบ้านไพรตำบลไพรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
พ่อนาคแล้วก็โยมแม่โยมเอาโยมตาโยมยาย
อ่ะฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานด้วยแล้วกัน
ครับผม
ก็ตาม Facebook ที่อาจารย์ให้ไว้เนาะ
มา
ครับ
อีกรอบหนึ่งครับอาจารย์
Facebook หม่อมเยินขอรับ
พร้อมที่บริเวณมณฑลพิธี
ครับผมแล้วก็เบอร์โทร
0898451235 ครับผม
ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ